ผู้สาวเนาะผู้สาวมันยกมือขึ้น เห็นมือบ่ เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่มือ มันยกมือขึ้น2 นิ้ว อาจารย์นิมิต เห็น ผู้หญิง ยกมือ ขึ้น2 นิ้ว ยกมือขึ้น2 นิ้ว พระอาจารย์นิมิตเห็น ผู้หญิงก็ว่าได้ผู้สาวก็ว่าได้ เพราะมันเขาว่าท่านได้ผัวเนาะ อันได้ผัวเกินแม่ห้างตัว อันนี้ก็เป็นสาว ผู้หญิง ผู้หญิงนะ ผู้หญิงผู้หญิงเหรอผู้หญิงเหรอล่ะ ผู้หญิงยกมือ ขึ้น2 นิ้ว แล้วบอกว่าพระอาจารย์ หนูขอร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ หนูขอร่วมบุญกฐินในครั้งนี้หนูไม่มีปัจจุปัจจัย หนูไม่มีสิ่งของหนูก็มีแต่ภาพนิมิต ที่จะร่วมบุญกฐิน นิมิตนี้พระอาจารย์ก็นำไปพิจารณาตรึกตรอง มันอาจจะเป็นเลข3 ตัววันนี้พระอาจารย์สมทบบุญกฐินในครั้งนี้ แล้วก็ฝากไปทั้งญาติธรรมสุขุสุขคนบ้านคำบงสีเข่าไม่มาให้ในเด้อ อยู่วัดบ่มีเข่าที่เดียวนี่ เบิดเข่าเบิดเลยกันผู้ใด มาร่วมทอดกฐินบ่มีเงิน ก็มาเด้อ ถึงไม่มีเงินก็มาร่วมงาน ถึงมาด้วยใจก็มาร่วมงาน อันกัน มาอีหลีบ่มีเงินสีเข่ามาก็ได้เด้อพวกยายเด้อ บ่มีเงินมาท่วมทอดก็สีเข่าไม่มาก็ได้เด้อ สีเข่ามาร่วมกับพระอาจารย์ พระอาจารย์นิมิต เห็น ผู้หญิง ยกมือ ขึ้น2 นิ้ว แต่อาจารย์เลี้ยวเบื้องหน้าผู้หญิงน่ะ อาจารย์เห็นหน้าผู้หญิง คือจังอีเก่านี่ล่ะ เป็นหน้าเก่าๆแม่พระเยซู อาจารย์ว่านี่นางเนี่ยมันเคยมานี่หว่า อาจารย์ได้ถามว่า อีหลา มึงเคยมาหรือเปล่านี่มาแล้วมันว่ามาแล้วมันว่าพญามา เคยมาแล้วพะนะ หนูเคยมาแล้ว หนูกับคนเก่านั่นแหละพะนะหนูกับคนเก่านั่นแหละ หนูเคยมาแล้ว หนูกับคนเก่านั่นแหละ พระอาจารย์ก็เลย แกล้งโง่ อาจารย์ตีปริศนามันแล้วก็เลยแกล้งโง่ว่าโอ้ยตีบ่ออกหรอก อาจารย์ได้ทำทางโง่โง่ก็ยังซุ่มเบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่ <laughs> ซุมเบิ่งไลฟ์สดก็ตีบ่ออกคือกันนี่ อาจารย์เลยแกล้งโง่คือจังซุมเบิ่งไลฟ์สดนี่คือกันนี่ซุมเบิ่งนี่น่ะ อาจารย์ก็ได้ทำมาหันกระสัน อาจารย์ขอความอนุเคราะห์ อยากจะร่วมบุญกฐินอีหลี กะ ช่วย เขียนให้ญาติธรรมเป็นตัวรถเป็นหยังอาจารย์ได้วางที่ อันนี้ทางโยมก็เลยว่า ถ้านั้น โยมก็จะเขียนให้ แต่ พระอาจารย์ต้องบอกญาติธรรมด้วยว่า ถ้าโชคแล้ว ให้มาร่วมบุญพระอาจารย์ ถ้าโชคแล้วให้มาร่วมกฐินกับพระอาจารย์ทุกคนสัญญาบ่ สัญญากับพระอาจารย์บ่ ว่ากันโชคถ้าโชคดี ในมื้อนี้ วันที่26เห็นบ่ใน26เห็นบ่ เห็นบ่26อ่ะ มา จริงๆแท้อีหลีเด้อห้ามตัวกันเด้อมาอีหลีเด้อ26มาอีหลีเด้อ26อ่ะ เห็นบ่26อ่ะ อ่านเบิ่งอยู่ในถูกอ่านออกบ่ ฮะ26ห้ามตัวกันนะ <laughs> มาอีหลีเด้อ26เนาะประมาณ26มาอีหลีเด้ ฮะ นี่แหละผู้ที่บ่ถือ <laughs> จะไปซื้อหยังบูเนาะ มาแท้ๆแล้วว่า26กันโชคดีกับวันที่26แต่ว่านั่นน่ะ โยมผู้หญิงที่มากราบพระอาจารย์พระอาจารย์นิมิตเห็น ผู้หญิง ยกมือขึ้น2 นิ้ว แต่ว่าผู้หญิงก็ได้เขียน ตัวเลขพระอาจารย์พระอาจารย์สิมีเลขในดวงใจ ให้เหมือนทุกครั้งทุกคราวแต่ที่แล้วเลขในดวงใจของพระอาจารย์ก็951เนาะพระอาจารย์เขียนเลขดวงใจให้951ครั้งหนึ่งก็สิมีเลขในดวงใจแต่ให้ทุกคนตั้งอธิษฐานจิตว่า ถ้าทุกคนโชคดี ถ้าทุกคน มีปัจจุปัจจัยหรือทุกคนมีความศรัทธาถึงไม่มีปัจจุปัจจัยมาด้วยแรงกายมาด้วยแรงใจมาด้วยความศรัทธา จะเดินทางมาร่วมบุญกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญเพราะว่าบุญของเรา1 ปี 1 ครั้ง1 ปีมีครั้งเดียวก็อยากจะให้ทุกคน มาร่วมกัน ทำบุญทอดกฐินในครั้งนี้ และอยากให้ทุกคนมาร่วมยกฉัตรเจดีย์บุญทันตาแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมทำโรงทาน เพื่อเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่ วันนี้พระอาจารย์ก็ขอ แห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเทวาในสากลโลกนี้ก็ดี และขอบุญญาบารมีหลวงปู่พระมหาบุญทันปุญญทัตโต ขอให้หลวงปู่จงดลบันดาลให้คณะศิษยานุศิษย์ญาติธรรมทุกคน โชคดีมีชัย ถูกหวยรวยเงิน หมดหนี้หมดสิน ขอให้ทุกคนจง เป็นผู้ที่โชคดีมีเงินในวันนี้โชคมีในวันนี้ เงินจงมาไวๆโชคจงมาไวๆจงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไวๆและวันนี้คนที่ดูไลฟ์สดในวันนี้ คนที่ดู YouTube ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนจงถูกรางวัลที่หนึ่ง จะได้มีทุนปัจจุปัจจัยนำมาทอดกฐินในครั้งนี้พระอาจารย์เชื่อว่าหลวงปู่พระมหาบุญทันปุญญทัตโต คงแผ่เมตตา ให้แก่คณะญาติธรรมทุกคนโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีเงินมีทองเพื่อจะได้มาร่วมงานยกฉัตรเจดีย์บุญทันตาในครั้งนี้พระอาจารย์จึงขอแห่งศักดิ์แห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง
ทุกคนกราบลาพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิเอากราบ
เอามานำนะ
ไม่
ซองกฐิน โอ้ยสองช่องมาเลยนะ ถือเที่ยเดียวสองช่อง
คุณนั่งมาเอาปัจจัยไปเช็คเด้อ
อ่ะตามนี้เนาะ